อำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่การข่ม ไม่ใช่การสั่ง แต่มันคือพลังที่ทำให้คนหยุดเมื่อเราพูด คือสายตาที่ทำให้คนรอบข้างรู้ว่าเราไม่ใช่คนธรรมดา และคือความนิ่งที่ทำให้คนเกรงใจโดยที่เราไม่ต้องแสดงอะไรเลย คนที่ดูมีอำนาจจริงๆน่ะเขาไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ว่าเขาเป็นใคร เพราะแค่เขาอยู่เฉยๆ คนอื่นก็รู้เองว่าอย่ามาล้ำเส้น นี่คือจิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่มองข้าม พวกที่ชอบพูดเสียงดังชอบข่มชอบโชว์พลัง สุดท้ายกลับถูกอ่านง่าย ถูกหลอกง่าย และถูกควบคุมได้ง่ายที่สุด แต่คนที่เงียบมีชั้นเชิง และเข้าใจมนุษย์ต่างหากที่คุมเกมได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย สิ่งแรกที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือ พลังของความนิ่งที่ทำให้คนเกรงใจ คนที่มีอำนาจจริงน่ะเขาไม่ต้องรีบพูด เพราะเขารู้ว่า ใครที่รีบแสดงก่อนคือคนที่เสียเปรียบ จิตวิทยาอย่างหนึ่งของความนิ่ง คือมันสร้างพื้นที่แห่งความสงบที่อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง ลองสังเกตดูสิ เวลาคนโกรธเรามากๆ แล้วเรากลับนิ่ง อีกฝ่ายจะเริ่มสับสนทันที เพราะเขาคาดหวังว่าเราจะโต้กลับ ด่าหรือโวยวาย แต่เมื่อเรากลับไม่ให้พลังตอบกลับ เขาจะเหมือนโดนดูดพลังตัวเองไปเรื่อยๆ ความนิ่ง คือการไม่เล่นในเกมของอีกฝ่าย คนที่ฉลาดรู้ดีว่า ทุกการตอบโต้คือการมอบพลังให้คนอื่น แต่คนที่เหนือกว่า จะรู้ว่าการไม่ตอบ คืออำนาจที่สูงสุด ในโลกของจิตวิทยา พฤติกรรมนิ่งและเงียบ มีผลต่อสมองคนตรงหน้าอย่างแรง เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่ไม่แสดงออกเลย สมองจะเริ่มทำงานแบบป้องกันตัวเอง และพยายามตีความว่าทำไมอีกฝ่ายถึงไม่พูด ยิ่งเขาไม่รู้ เขายิ่งระแวง ยิ่งระแวง เขายิ่งรู้สึกว่าเรามีพลังบางอย่างที่เหนือกว่าเขา จิตวิทยานี้เรียกว่า power of composure คือพลังของความสงบ มันไม่ใช่การเก็บอารมณ์แบบฝืน แต่มันคือการเข้าใจว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่คุมสถานการณ์ได้ เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ตอบสนองเร็ว พูดไวทำไวแต่คิดช้า และสุดท้ายก็กลายเป็นเหยื่อของอารมณ์ตัวเอง คนที่มีอำนาจจริง เขาจะมองทุกสถานการณ์เหมือนหมากรุก เขาไม่รีบเดิน เพราะรู้ว่าแต่ละก้าวมีราคา และทุกความเงียบของเขา คือการเดินหมากแบบที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น ถ้านายอยากให้คนเกรงใจโดยไม่ต้องพูด อย่าเริ่มจากคำพูด ให้เริ่มจากความนิ่งที่ไม่หวั่นไหว และจำไว้ว่า คนที่ควบคุมตัวเองได้ คือคนที่ไม่มีใครควบคุมได้ ต่อมาพลังของการวางตัวที่ไม่ต้องแสดง คนบางคนอยากดูมีอำนาจ เลยพยายามทำตัวให้ดูใหญ่ แต่ยิ่งทำคนยิ่งมองออก เพราะคนที่ต้องพยายามให้ดูเหนือกว่า แปลว่าข้างในยังไม่มั่นคงพอ คนที่มีพลังจริงเขาไม่แสดงออกให้ใครเห็น แต่คนรอบตัวรู้สึกได้ นั่นคือความต่างระหว่างแสดงกับมีอยู่จริง จิตวิทยาการวางตัวที่ทำให้ดูเหนือกว่า เริ่มจากการรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของเราบอกทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด เวลานายเดินเข้าไปในห้อง คนที่มีอำนาจจะไม่พยายามแย่งความสนใจ เขาจะเดินอย่างมั่นคง สงบ ไม่รีบ ไม่ลังเล ไม่โอ้อวด แต่ทุกสายตาจะค่อยๆหันมามอง เพราะพลังของเขามัน นิ่ง แต่น่ากลัว นี่คือพลังของ presence psychology การปรากฏตัวที่สร้างอิทธิพลโดยไม่ต้องทำอะไร และความลับมันอยู่ที่สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ น้ำเสียงที่มั่นคง ไม่รีบพูด ไม่รีบตอบ ท่าทางที่ไม่แกว่ง ไม่ขยับเกินจำเป็น สายตาที่มองตรงแต่ไม่ท้าทาย รอยยิ้มที่นิ่ง มีความหมาย ไม่ยิ้มพร่ำเพรื่อเพราะมนุษย์จะรับรู้พลังจากภาษากายก่อนคำพูดเสมอ สมองส่วนลึกของเราเรียนรู้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ว่า ใครนิ่งและมั่นคง คือผู้นำ ใครพูดเยอะและตื่นตระหนก คือผู้ตาม คนที่ดูมีอำนาจโดยไม่ต้องใช้เสียงดัง คือคนที่เข้าใจมนุษย์ในระดับลึก เขารู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้คนกลัว แต่มันคือการทำให้คนเคารพ และการวางตัวที่แท้จริงคือ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนเรา อย่าพยายามให้คนยอมรับในสิ่งที่นายพูด ให้เขายอมรับในสิ่งที่นายเป็น
และคุณจงพูดให้น้อย แต่มีน้ำหนัก ศาสตร์ของคนที่พูดแล้วคนเงียบฟัง ในโลกที่คนส่วนใหญ่พูดเยอะ คนที่พูดน้อย มักเป็นคนที่คนอยากฟังมากที่สุด มันไม่ใช่เพราะเขาเก็บตัว แต่มันเพราะเขารู้ว่าทุกคำพูดคือพลัง และถ้าใช้มันพร่ำเพรื่อคำนั้นก็จะไร้ค่าทันที นี่คือจิตวิทยาของคนที่มีอำนาจ เขาไม่ใช้คำพูดเป็นเครื่องมือโชว์ แต่ใช้เพื่อชี้นำ เวลาเขาพูด เขาไม่พูดให้ดัง แต่พูดให้เข้าใจ เขาไม่พูดให้ยาว แต่พูดให้จำได้ และที่สำคัญ เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อให้คนตรงหน้า คิดตาม ลองสังเกตคนที่พูดเก่งเกินไป พูดทุกเรื่อง ตอบทุกคำถาม สุดท้ายคนจะเริ่มไม่ฟัง พอรู้ว่าพูดยังไง เขาก็พูดต่ออยู่ดี แต่คนที่พูดเฉพาะเวลาจำเป็น จะทำให้ทุกคำพูดของเขามีน้ำหนัก เพราะคนฟังจะรู้ว่าเขาไม่พูดพร่ำเพรื่อ และเมื่อเขาพูด ทุกคนจะเงียบ นี่แหละพลังของการใช้คำอย่างมีศิลปะ ในจิตวิทยาเรียกว่า power of pause คือการรู้จักเว้นวรรคให้คำพูดของเรามีแรงสะเทือน เวลานายพูดเรื่องสำคัญ อย่ารีบพูดจบ ให้หยุดหลังจากคำสำคัญทุกครั้ง เช่น อย่าพยายามทำให้ทุกคนรักคุณ แค่รักษาคุณค่าไว้ ให้คนที่คู่ควร เห็นก็พอ จังหวะหยุดหลังคำว่าพอ มันคือแรงกระแทกที่ทำให้คำพูดเราเข้าไปถึงข้างในคนฟัง คนที่มีอำนาจจริงเขาจะไม่พูดเยอะ แต่จะพูดให้คนคิดไม่เลิก เพราะจิตวิทยาการพูดที่มีพลัง ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณคำ แต่อยู่ที่พลังในน้ำเสียงและจังหวะ พูดให้เหมือนทุกคำคือคำสุดท้ายที่เราจะพูดในวันนี้ คนฟังจะรู้สึกได้ถึงความหนักแน่น แม้เราจะพูดเพียงแค่ประโยคเดียว และจำไว้นะ คนที่พูดทุกเรื่องไม่ได้มีพลัง แต่คนที่พูดเฉพาะเรื่องที่ต้องพูดเท่านั้นต่างหากที่ควบคุมได้ทั้งห้อง การพูดให้น้อยไม่ใช่การเงียบ แต่มันคือการเลือก เลือกที่จะใช้คำพูดเฉพาะเวลาที่มันจะเปลี่ยนอะไรได้ ในชีวิตจริง คนที่ดูมีอำนาจไม่ใช่คนที่พูดเสียงดัง แต่คือคนที่พูดเบา แต่คนทั้งห้องหยุดฟัง เพราะพลังของเขา มันไม่ได้ออกมาจากลำคอ แต่มาจากใจที่มั่นคง และรู้ว่าตัวเองกำลังพูดเพื่ออะไร และเมื่อไหร่ที่นายพูดจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความอยากพูด เมื่อนั้น นายจะไม่ต้องพูดเยอะอีกเลย
ต่อมาจงอ่านคนให้ขาดก่อนพูดทุกคำ ศาสตร์ของคนที่เข้าใจคนมากกว่าที่เขาเข้าใจตัวเอง อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่การอ่านคนออกก่อนพูด หลายคนพยายามจะพูดให้ชนะ แต่ไม่เคยฟังให้เข้าใจ จิตวิทยาที่ลึกที่สุดของการสื่อสาร คือคนเราจะฟังเราเมื่อเขารู้ว่าเราฟังเขาจริงๆ คนที่ดูมีอำนาจเขาไม่พูดไปเรื่อย แต่เขาสังเกต น้ำเสียงท่าทางสีหน้า แม้กระทั่งคำที่อีกฝ่ายเลือกใช้ เพราะทุกคำทุกอารมณ์ คือรหัสลับที่บอกถึงสิ่งที่เขาคิดและกลัว และเมื่อเราอ่านได้เราจะนำเกมได้ทั้งบทสนทนา ในเชิงจิตวิทยานี่เรียกว่า empathetic dominance คือการคุมบทสนทนาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การข่ม ตัวอย่างเช่น เวลาคนด่าหรือต่อว่าเรา คนทั่วไปจะตอบกลับทันทีเพื่อป้องกันตัว แต่คนที่เข้าใจจิตวิทยาจะหยุด และมองลึกลงไปในอารมณ์ของอีกฝ่าย เขาอาจพูดเพียงว่า คุณดูเครียดนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คำถามเดียว แต่เปลี่ยนเกมทั้งหมด เพราะอีกฝ่ายคาดไม่ถึงว่าเราจะเข้าใจ ไม่ใช่สวนกลับ และเมื่ออารมณ์เขาเย็นลง เราจะกลายเป็นคนที่คุมสถานการณ์ทันที นี่คือจิตวิทยาของผู้นำตัวจริง พวกเขาไม่จำเป็นต้องเสียงดัง แต่พวกเขาเข้าใจหัวใจคนก่อนจะพูดกับเขา อีกอย่างหนึ่งที่คนเข้าใจผิดบ่อยคือ การพูดแบบตรงไปตรงมา มันไม่ได้ทำให้เรามีอำนาจเสมอไป แต่การพูดให้เหมาะกับจริตของคนตรงหน้าต่างหาก ที่ทำให้เรามีอิทธิพลโดยไม่ต้องฝืน เพราะคนเรามีสองแบบหลักๆ คือคนที่ต้องการการยอมรับ กับคนที่ต้องการการเคารพ คนมีอำนาจจริงจะรู้ว่าใครต้องการอะไร และจะพูดยังไงให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขา ไม่ใช่พูดเพื่อให้เราดูเหนือกว่า และอย่าลืมนะครับ ใครที่อ่านอารมณ์คนได้ก่อนพูด จะไม่มีวันถูกลากเข้าเกมของอารมณ์ใคร อำนาจที่แท้จริงในบทสนทนาไม่ใช่การพูดชนะ แต่คือการทำให้เขาอยากฟังต่อ และเมื่อคนอยากฟังต่อ นั่นแหละ นายได้คุมเกมแล้ว เพราะในโลกนี้คนพูดเยอะมีเยอะ แต่คนที่พูดเข้าหัวใจคนตรงหน้าน่ะ มีน้อย และนั่นแหละคือคนที่ดูมีอำนาจ โดยไม่ต้องใช้อำนาจ
ข้อต่อมา ข้อนี้ผมชอบมาก ศิลปะการควบคุมอารมณ์ขั้นสูง พลังเหนือคนรอบตัว คุณเคยสังเกตไหมว่า คนบางคนแม้เจอสถานการณ์ยากลำบาก หรือเจอกับคนที่ทำให้หัวร้อน กลับยังคงสงบ รู้ว่าควรทำอะไรต่อไป ในขณะที่คนส่วนใหญ่จะโวยวายลำพังแค่การถูกรบกวนก็ทำให้ใจสั่นไปหมด ความสามารถนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากโชค แต่เกิดจากศิลปะการควบคุมอารมณ์ขั้นสูง พลังที่จะทำให้คุณเหนือกว่าคนรอบตัว การควบคุมอารมณ์คืออาวุธที่มองไม่เห็น หลายคนมองข้ามความสำคัญของอารมณ์ คิดว่าแค่ใจเย็นก็พอ แต่ความจริง คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจะเข้าใจว่าการรู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเองคือพลังที่คนทั่วไปไม่สามารถแตะถึง เพราะเมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะไม่ถูกชักจูงด้วยคำพูดของคนอื่น คุณจะตัดสินใจด้วยสติ ไม่ใช่ความโกรธหรือความหงุดหงิด และนั่นทำให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้คนรอบตัวทำผิด คำคมแทงใจ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือคนที่ถือดาบคมที่สุด โดยไม่ต้องชักออกมา
รู้ตัวก่อนที่จะตอบสนอง สิ่งแรกของการควบคุมอารมณ์ชั้นสูงคือการรู้ตัว เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทำให้คุณโกรธหรือเสียใจ หยุดสักวินาที ถามตัวเองว่าความรู้สึกนี้เกิดจากอะไร มันคุ้มค่าที่จะปล่อยให้มันควบคุมผมหรือไม่ การรู้ตัวก่อนตอบสนองจะทำให้คุณไม่ทำสิ่งที่คุณจะเสียใจทีหลัง และทำให้คุณสามารถเลือกตอบสนองด้วยความฉลาด แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ เรียนรู้ที่จะใช้เวลาชะลอ คนส่วนใหญ่ใจร้อน เห็นใครมาว่าหรือทำให้ไม่พอใจ ตอบกลับทันที บางครั้งคำตอบนั้นกลับทำให้สถานการณ์แย่ลง แต่คนที่ควบคุมอารมณ์ขั้นสูง จะรู้จักใช้เวลาชะลอ พักใจ หายใจ ประเมินสถานการณ์ แล้วค่อยตอบ การชะลอไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่เป็นการเลือกตอบอย่างชาญฉลาด และคนรอบตัวจะรู้สึกว่า คุณมีอำนาจเหนือสถานการณ์โดยไม่ต้องออกแรงมาก เปลี่ยนแรงกระตุ้นเป็นแรงขับเคลื่อน ความโกรธ ความไม่พอใจหรือความหงุดหงิด ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูของคุณ คนที่เก่งในการควบคุมอารมณ์ จะเปลี่ยนแรงกระตุ้นเหล่านี้เป็นแรงขับเคลื่อน พลังนั้นจะทำให้คุณทำงานหนักขึ้น คิดสร้างสรรค์ขึ้น และตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่อยู่เหนือสถานการณ์กับคนที่อยู่ใต้น้ำอารมณ์ตัวเอง คำคมแทงใจ คนที่รู้จักใช้ความโกรธจะมีพลังมากกว่าคนที่ปล่อยให้ความโกรธใช้เขา เทคนิคการควบคุมอารมณ์ขั้นสูง สังเกตตัวเองทุกวัน จดบันทึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ระบุเหตุการณ์และวิธีตอบสนองของตัวเอง คุณจะเห็นรูปแบบและสามารถปรับตัวได้ ฝึกการหายใจและการผ่อนคลาย เมื่อต้องเผชิญสถานการณ์ตึงเครียด การหายใจลึกและช้า จะช่วยชะลอการตอบสนองโดยอัตโนมัติ ถามตัวเองทุกครั้งก่อนตอบสนอง ว่าสิ่งที่ผมหรือฉันกำลังจะทำนี้จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ ถ้าไม่ก็ไม่ต้องทำ ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย แต่รักษาท่าทีสงบ สามารถทำให้คนที่พยายามกดดันคุณ รู้สึกว่าคุณมีอำนาจเหนือสถานการณ์ โดยไม่ต้องออกแรงมาก ความสงบคือพลัง คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการควบคุมสถานการณ์ แต่ใช้ความสงบเป็นอาวุธ ความสงบที่มาพร้อมกับความมั่นใจ ความสงบที่มาพร้อมกับความชัดเจน และคนรอบตัวจะเริ่มเคารพและเชื่อฟังคุณ แม้คุณไม่ต้องพูดอะไรมาก ความสามารถในการควบคุมอารมณ์คือความเหนือของคนที่รู้จักตัวเอง สุดท้ายแล้วเมื่อคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณจะพบว่าคุณมีอำนาจเหนือสถานการณ์ เหนือคนที่พยายามกดดันคุณ เหนือความคิดและแรงกดดันจากภายนอก คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความกลัว คุณจะอยู่เหนือมัน และใช้มันเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปข้างหน้า
ต่อมาข้อสุดท้าย ผมบอกเลยว่าไม่เจ๋งจริง ผมไม่เอาไว้ปิดท้ายหรอก นั่นคือ ศิลปะการโน้มน้าวใจคนโดยไม่ต้องออกแรง พลังเหนือคนรอบตัว คุณเคยสังเกตไหม บางคนพูดอะไรเพียงเล็กน้อย แต่คนรอบตัวกลับทำตาม บางครั้งไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องบังคับ แต่ทุกอย่างเหมือนเป็นไปตามที่เขาต้องการ นี่แหละคือพลังของศิลปะการโน้มน้าวใจคนโดยไม่ต้องออกแรง มันไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวงหรือใช้กลยุทธ์เจ้าเล่ห์ แต่คือความเข้าใจลึกซึ้งในจิตใจมนุษย์ และการสื่อสารที่ชาญฉลาด หนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของคนก่อนที่จะโน้มน้าว ทุกการโน้มน้าวเริ่มจากการเข้าใจคนอื่น คุณต้องรู้ว่าเขากลัวอะไร อยากอะไร และแรงจูงใจของเขาคืออะไร เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะรู้ว่าควรพูดแบบไหน ควรทำแบบไหน เพื่อให้เขาเดินตามคุณโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างง่ายๆ เวลาเพื่อนอยากได้ความร่วมมือ แทนที่จะสั่งว่าทำสิ่งนี้เถอะ ลองถามกลับด้วยวิธีที่ชี้ให้เห็นประโยชน์ของเขาเอง คุณคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้จะช่วยให้คุณได้เปรียบหรือไม่ คุณจะเห็นว่าคนมักทำตามคำแนะนำ เพราะมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาต้องการ สอง การโน้มน้าวด้วยความสงบ คนส่วนใหญ่เมื่อเจอสถานการณ์ตึงเครียดจะใช้เสียงสูงหรือบังคับคนอื่น แต่นี่คือข้อผิดพลาดใหญ่ การโน้มน้าวใจขั้นสูงไม่ต้องขึ้นเสียง ไม่ต้องบังคับ แต่ใช้ความสงบและความมั่นใจ เมื่อคุณพูดด้วยความสงบ คนจะรับฟังคุณมากขึ้น และอัตโนมัติเขาจะเริ่มคิดตามคุณโดยไม่รู้ตัว คำคมแทงใจ คนที่เงียบ แต่ชัดเจนจะมีอำนาจเหนือคนที่พูดมากแต่ไร้ความมั่นใจ สาม ใช้พลังของการถามคำถาม การถามคำถามเป็นเครื่องมือโน้มน้าวที่ทรงพลังที่สุด เพราะคนมักตอบสนองตามความคิดของตัวเอง เมื่อคุณถามคำถามชาญฉลาด คุณไม่ได้บังคับให้เขาทำอะไร แต่คุณกำลังนำเขาไปสู่คำตอบที่คุณอยากให้เขาเลือกเอง เช่น คุณคิดว่าถ้าเราเริ่มทำแบบนี้ จะเกิดผลดีต่อเป้าหมายของคุณไหม แทนที่จะบอกว่าต้องทำแบบนี้ นี่คือการโน้มน้าวแบบไม่ใช้แรง แต่ได้ผลลัพธ์มากกว่าการบังคับ สี่ การใช้การฟังเป็นอาวุธ หลายคนมักคิดว่าการโน้มน้าวต้องพูดเก่ง แต่ความจริงการฟังให้ลึกซึ้งคือสิ่งที่ทำให้คุณเหนือคนอื่น ฟังไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่ฟังเพื่อเข้าใจแรงจูงใจ แรงกดดัน และความต้องการของเขา เมื่อคุณฟังครบคุณสามารถปรับคำพูด ปรับท่าทีเพื่อโน้มน้าวเขาโดยไม่ต้องบังคับ คนที่ฟังมากกว่าพูด มักมีอำนาจเหนือคนที่พูดเก่ง แต่ไม่ฟังใคร ห้า การโน้มน้าวด้วยความจริงใจ การใช้ความจริงใจเป็นพื้นฐานของการโน้มน้าว คนสามารถรับรู้ได้ว่าคุณจริงใจหรือไม่ และความจริงใจสร้างความเชื่อใจ เมื่อมีความเชื่อใจ การโน้มน้าวใด ๆ จะง่ายขึ้นมาก พูดความจริง ทำสิ่งที่คุณพูด และรักษาคำสัญญา นี่คือสูตรสำเร็จของการโน้มน้าวใจแบบยั่งยืน หก โน้มน้าวโดยไม่ต้องใช้แรง การใช้พลังสัญญาณทางกาย นอกจากคำพูดแล้ว ร่างกายของคุณส่งสัญญาณมากมาย การยืนตัวตรง สบตา การใช้มือเพื่อเน้นจุดสำคัญ ทั้งหมดนี้ช่วยส่งเสริมคำพูดของคุณ และทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องบังคับ เมื่อคุณรวมความสงบ การฟังอย่างลึกซึ้ง การถามคำถามชาญฉลาด และความจริงใจ คุณจะพบว่าคุณสามารถโน้มน้าวคนรอบตัว โดยไม่ต้องออกแรงมาก โดยไม่ต้องใช้อารมณ์ แต่ได้ผลลัพธ์ที่เกินคาด และนี่คือพลังเหนือคนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าใจ คนที่รู้จักโน้มน้าวใจไม่จำเป็นต้องดุดัน แต่ทุกสิ่งที่เขาพูดและทำจะกลายเป็นแรงดึงที่ทำให้คนอื่นทำตาม
คุณเห็นไหม ตลอดทั้งคลิปนี้ เราได้เจาะลึกวิธีการสร้างพลังเหนือคน จากการเข้าใจจิตใจตัวเอง การควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด จนถึงการโน้มน้าวใจคนรอบตัว โดยไม่ต้องออกแรง สิ่งที่คุณได้จากคลิปนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริง คุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ที่บ้าน หรือในความสัมพันธ์กับเพื่อนและคนรอบข้าง คุณจะได้เรียนรู้ว่า การอยู่เหนือคนไม่ได้หมายถึงการก้าวร้าว หรือครอบงำใคร แต่หมายถึงคุณมีสติ มีพลังในการตัดสินใจ และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องเสียพลังมากเกินไป คุณจะพบว่าการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การรักษาความสม่ำเสมอ และการรู้จักใช้ความสงบเป็นอาวุธ สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างมหาศาล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เป็นการสะสมพลังทีละนิด และเมื่อคุณนำทั้งหมดส่วนผสมมารวมกัน คุณจะเข้าใจว่า พลังเหนือคนคือสิ่งที่ใครก็สามารถสร้างได้ ถ้าคุณรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง ท้ายที่สุด ผมอยากให้คุณลองนำแนวทางเหล่านี้ไปใช้ ลองสังเกตตัวเองว่า การเข้าใจคน การควบคุมอารมณ์ และการโน้มน้าวใจ สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตของคุณได้อย่างไร ขอบคุณคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และช่วยให้คุณเข้าใจศิลปะของการอยู่เหนือคนอย่างแท้จริง จำไว้ พลังเหนือคนอยู่ในมือคุณ เพียงแต่คุณต้องรู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาด